ส่วนสถานการณ์อากาศเช้าวันนี้ ลมหนาวระลอกใหม่กำลังจะเข้ามาปกคลุมประเทศไทยนะครับ ตอนบนต้องเตรียมรับมือกับอุณหภูมิที่จะลดลง ลมแรง ส่วนอ่าวไทยคลื่นสูง เรือเล็กงดออกจากฝั่ง ติดตามในสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้ใครอยู่ภาคใต้ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป อย่าลืมพกร่มติดตัวนะคะ ส่วนพี่น้องชาวเรืออ่าวไทยตอนล่าง แนะนำงดออกจากฝั่งเด็ดขาดค่ะ ส่วนตอนบนวันนี้ต้องรีบหยิบเสื้อกันหนาวและผ้าพันคอมาเตรียมไว้ด่วนเลยนะคะ เพราะมวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่จากจีนกำลังแผ่ลงมาหาบ้านเรา ตอนนี้อยู่ที่เวียดนามแล้วค่ะ และจะเข้ามาปกคลุมภายในวันนี้ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง จะเริ่มมีอากาศหนาวเย็นลงและลมแรง อากาศจะแห้งขึ้น ต้องระวังเรื่องอัคคีภัยกันด้วย สำหรับภาคใต้ตอนล่างฝนจะเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนัก คลื่นลมในอ่าวไทยแรงขึ้นชัดเจน อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2-3 เมตร ให้ระวังคลื่นซัดเข้าหาฝั่งด้วย สำหรับใครที่กังวลเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ช่วงนี้มีข่าวดีมาฝากค่ะลมที่แรงขึ้นช่วยพัดพาฝุ่นออกไป ทำให้การสะสมของฝุ่นลดลง อากาศถ่ายเทได้ดีขึ้น วันนี้ภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส พื้นราบ 11-16 องศาเซลเซียส ส่วนใครอยู่บนยอดดอยอากาศหนาวจัดแน่นอน อุณหภูมิต่ำสุดแตะ 2 องศาเซลเซียส สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือหนาวจัดและมีลมแรงมากค่ะ อุณหภูมิลดฮวบ 3-5 องศาเซลเซียส เตรียมตัวให้พร้อม อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้เลขหลักเดียว 9 องศาเซลเซียส ส่วนยอดภูหนาวสั่นต่ำสุด 6 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นถึงหนาวและมีลมแรง อุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ต่ำสุดเช้านี้อยู่ที่ 15-18 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ 18-20 องศาเซลเซียส ใครออกจากบ้านช่วงเช้านี้อย่าลืมสวมใส่เสื้อคลุมด้วยนะคะ วันนี้ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าและมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ส่วนชาวเรือต้องระวังห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร สำหรับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนบนอากาศเย็นในตอนเช้า ตอนล่างตั้งแต่พัทลุงลงไปจนถึงนราธิวาส มีฝนตกหนัก โอกาสเกิดฝน 40% ของพื้นที่ คลื่นลมแรงมากค่ะ ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง 2-3 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร เรือเล็กงดออกจากฝั่งค่ะ สำหรับภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน 30% ของพื้นที่ เน้นที่จังหวัดตรังและสตูล ทะเลห่างฝั่งคลื่นสูง 2 เมตร เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ กลับมาเกาะติดลมหนาวคลื่นลมแรงอีกครั้ง ในข่าวเที่ยง NBT News สถานีอากาศ NBT จะเป็นเพื่อนคู่คิดรับมือสภาพอากาศค่ะ